สวด,ดมนต์ตนสามสาบทสี่สิบี้เอาาอาาาาอลอัปปามาทธรรมกถาแปดครับธรรมยังอัปปามาทธรรมกถาโยภานามะเสอัปามาโตอมะตังปะตังปะมาโทมาจุโนปะตัง apa mata namya ye pamata yata mata จารีรตตา ังทานหาปรักกมาโพสันติติรานิพพานังโยคเกมังอนุตตรังบันติผู้เป็นนักปรญ์เหล่านั้นเพ่งพิจารณาธรรมมีความเพียรติดต่อกา มีความบางบานันมันเป็นเนตรยอมถือต้องพระนิพพานอัานกาเสมจากโยคะหาธรรมอื่นยิ่งกวา่าบ่ได้หันธรรมยังสังเวอีทาชีวิกาาโยภะนามะเส โยคนี่ปาพืชตนให้เหมือนคนถืกอไฟไม่เที่ยมัวเถอเพราะความตายจะบอมาถึงเฮานั้นพอมีอาจจยันติอโหราตันชีวิตตังอุปกรณจติวันคืนก็ล่วงเลยไปชีวิต ก็ใกล้สู่ความตายอายุขียาติมัดจานังนาทีนางวางโอทธกาันเตีอายุของศาท,ทั้งหลายยอมหมดไปเมื่อน,นำในแม่นำน้อยไหลเลื่อยเลื่อยยอมหมดสิ้นไป นานเทนาเหวานติทังลาสินังนานนั่งนัาตาคูงสำคัญจะปล่อยประมาทไปกับมนุษย์ทั้งหลายที่ยืนยนั่งนอนอยู่ก็หาบ่ได้ตาสมอิทาสิวิตาเสส Hoa hẹn nan nơi, sếp tay dáng lưỡi, kẹt chạc karo, sếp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  chạc karo, Dua empat tiga ratus empat puluh enam, taman yang pati kereta kata you panah ลาไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังบ่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตาตาตาธรรมวิปัสสตีอาสังหิรังอาสังคุปังตาวิตธามนณุโปรเย ะพอในจีนั้นนานยังแจมแจ้งบ่วันไว้ค่อนแกนเขาควรพวกคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเสวะกจะมาตะปังโกสัญญามรณาสุเว ความเปียนเป็นเกตที่ต้องทำในวันนี้ไปจะากความตายในมืออื่นนาฮิโนสังคารันเตนามาหาเซเนนามัจจนาเพราการผัดเปลี่ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามา ย่มบ่มีสำลับเฮาเอวังบิหาริมาตาปิงอาหู แเวันตเห็นโตเป็นงแพงนะหน <c oughs> ุกตึกเลิ สารบัสารบัญไ้เร่งเดมที่ไ้ไอ้ตูนไอ้ตักน่าดพังคะนะอ่ามีพังคะ,นะะ,งคะยังเ่ีหยนถึงอ่าสูดรต่อ ปัจจยวิภังคภพารนะนาทีหนามี่สิบสามอันดมยังปัจจยวิบังควาโรภะทั้งพันนามาเซ <c oughs> <c oughs> <c oughs> and uh... Takanan Jatam Manang Aram Manapat Jai Napan Jai Osap Petam Maman Tasika tama te te tama sang te sang tama na arama na pajye na pajyo ti santa Sampai utakana Tamanatang Samutana Nanjarupa Nangatipatipat Cahirna Pancah Yawiriya Tipatih Wiriya Sampai utakana Sampai Samutana nancarupa nang atipati pa chayé citta tipati citta sampayutaka nantamanang tang samutanana nancarupa pa. Jaya napa jaya vimang satipa tiem vimang sa sampayutta kana tama nang panang ธรรมหังอุปาจันติเจนตะเจนตะสิกะธรรมะเทเตธรรมะเตสังเตสังธรรมะนังอธิปฏิปัจจะเยนะปัจจะโยติอนันตระปัจโยติ จากค n ่วิญญาณตาตูยาตังสามปยุตกะจะทำมามโนทางตูยาตาสามปยุตกานั้จะทำมนาอนันตรปัจจยนปา ba yu ta cha tham ma ma no vinya na ta tu ya tang sam ba yu ta ka nan cha tham ma nang anan ta ra ba cha ye na ba cha yo so so ta vinya na ta tu tang sampayutaka jatamamano Sampayutaka nan catama nang anantara pahat caye na pahat cayo Sampai tang sampayutaka มานวิญญาณตัณตุยตังสัมปยุตตะกานันจะธรรมานังอนันตรปัจจเยนะปัจเจโยกานะวิญญาณตัตุยตังสัมปยุตตะกาจะธรรม มัมโมนต์ตุยาตังสัมปยุตตกานันจตธรรมานังอนันตรปัจจะเยนปัจจะโยมโมนต์ตุตังสัมปยุตตการตธรรมะมัมโนวิญญาณตุยาตังสัมปยุตตะกาน จาธรรมานังอนันตรปัจจะเยบนะปจจะโยเวหาญาณัตัสัมปยุตตะกจาธรรมะ Takajatama mano ta tuya tang sampayuta kanda jatama nang ananda rupacca ye na

Cajon purima purima kusala thamma banti mana banti mana kusala nama thamma na, anantarapacaya nama purima purima kusala thamma banti mana banti apa ya kata Ananta Thamma na Anantarapaja yena pa Jaya yam Purima Purima Kusana Thamma pa Cima na Ananta Thamma na Anantarapaja yena pa Dayo apurima apurima aku salah tamang panci, manang, panci manang, apa ya kata nang tamana ananda rampat jayelapan dayo apurima apurima apa ya kata tamang mana Nāthama nān, ananta rāpa jaya nāpa jaya purima purima apa yang kata nāthama, pa ci mana pa ci mana cayo purima purima apa ya kata dhamma panci mana panci mana aku salah dhamma anantara napa cayo ye sang ye sang dhamma nang anantara ye ye dhamma ปัจจันติเจตเจตสิกาธรรมเตเตธรรมเตสังเตสังธรรมนะอนันตรปัจจัยนาปัจจโยเทเป็นวาสัมเดชนาะบทบุษวิวิจังขะวิจยะวิพังขะพัลโรมปัญจาสุ Субтитры